สวัสดีค่ะ ผักที่เห็นเขียวๆอยู่ในมือนี่ก็คือโหระพานะคะ ยอดโหระพาสวยๆที่หลายๆคนนิยมนำมาประกอบอาหาร หรือว่ากินเป็นผักเคียงในเมนูต่างๆมากมายเลยค่ะ วันนี้เราจะมารู้จักกับประโยชน์ดีๆ สรรพคุณดีๆ ของโหระพาที่มีต่อสุขภาพของเรากันนะคะ หลายๆคนนิยมกินนะคะ แต่ว่าหลายๆคนก็ยังไม่รู้ว่าโหระพานั้นดีต่อสุขภาพของเราอย่างไรกันบ้าง เดี๋ยวเราไปรู้ด้วยกันเลยค่ะ โหระพาเป็นสมุนไพรไทยที่มากด้วยคุณประโยชน์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นแก้ไข้ปวดศีรษะ หรือว่าขับเหงื่อขับลม ขับเสมหะ หรือจะขับพยาธิ แก้ท้องอืดท้องเฟ้อท้องเสีย อีกทั้งยังช่วยเจริญอาหารได้อีกด้วยนะคะ โดยการใช้ยอดอ่อนต้มกับน้ำเพื่อดื่มเป็นชา หรือจะรับประทานเป็นผักสดก็ได้ค่ะ นอกจากนี้แล้วโหระพายังใช้เป็นยาขับปัสสาวะ ยาระบายอ่อนๆ เพื่อแก้อาการท้องผูกโดยนำเมล็ดแก่แช่น้ำให้พองตัวเต็มที่ จะนำมารับประทานเลยหรือจะผสมน้ำผึ้งหรือผสมกับน้ำหวานเล็กน้อย และน้ำแข็งก็ได้ค่ะ รักษาอาการเหงือกอักเสบเป็นหนอง โดยบดใบโหระพาแห้งให้เป็นผงนะคะ แล้วนำมาทาบริเวณที่เป็น นอกจากนี้แล้วโหระพายังนำไปใช้ แก้สิว แก้ไข้ แก้หวัด แก้ไอ แก้พิษฝี ช่วยย่อยและเจริญอาหาร และยังช่วยกระตุ้นสร้างภูมิต้านทานต่อโรคภัยไข้เจ็บได้ นำใบแห้งมาต้มประมาณ 2-3 ช้อนชา แล้วนำน้ำที่ได้มาดื่มเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันให้แก่ร่างกาย เรามารู้จักกับสรรพคุณที่น่าทึ่งของโหระพากันค่ะ ข้อที่ 1 มีส่วนช่วยในการป้องกันโรคหัวใจขาดเลือด ข้อที่ 2 มีฤทธิ์ในการช่วยลดคอเลสเตอรอลและแผ่นคราบพลัคในกระแสเลือดค่ะ ข้อที่ 3 มีส่วนช่วยป้องกันการเกิดโรคมะเร็ง ข้อที่ 4 ช่วยขับหัวสิวและต้านการเจริญเติบโตของเชื้อสิว ข้อที่ 5 ช่วยในการเจริญอาหาร ข้อที่ 6 ใบสดโหระพาใช้เป็นน้ำมันหอมระเหยได้ ข้อที่ 7 ช่วยป้องกันความเสียหายในร่างกายของเราจากการทำลายของอนุมูลอิสระ ข้อที่ 8 ช่วยกระตุ้นการสร้างภูมิคุ้มกันให้แก่ร่างกาย ข้อที่ 9 ใช้เป็นยาพอกเพื่อดูดซับสารพิษออกจากผิวหนังได้ ข้อที่ 10 ช่วยเพิ่มปริมาณน้ำนมสำหรับมารดาที่ให้นมบุตร ด้วยการนำใบมาต้มกับน้ำนมราชสีห์รับประทาน ข้อ 11 มีความเชื่อว่าเป็นยาบำรุงสุขภาพทางเพศได้อีกด้วยนะคะ ข้อที่ 12 ช่วยรักษาอาการปวดศีรษะ โดยการใช้ยอดอ่อนต้มกับน้ำ แล้วนำมาดื่มเป็นชา หรือจะกินเป็นผักสดก็ได้ ข้อที่ 13 แก้อาการวิงเวียนศีรษะ โดยการนำเอาใบมาต้มดื่ม ข้อที่ 14 น้ำมันโหระพานั้นมีคุณสมบัติช่วยให้จิตใจสงบ มีสมาธิ และยังช่วยลดอาการซึมเศร้าได้อีกด้วยนะคะ ในข้อที่ 15 ช่วยแก้หวัด และก็ยังช่วยในการขับเหงื่อได้อีกด้วยนะคะ โดยการนำใบแล้วก็ต้นสดของโหระพาเอามาต้มเข้าด้วยกัน แล้วนำน้ำที่ได้เอามาดื่มค่ะ มาดูกันว่าในโหระพาสดนั้นมีคุณค่าทางโภชนาการอะไรบ้างนะคะ ในโหระพาสดนั้นจะให้ทั้งพลังงาน โปรตีน ไขมัน ใยอาหาร แล้วก็คาร์โบไฮเดรตค่ะ อีกทั้งยังให้แคลเซียม ฟอสฟอรัส ธาตุเหล็ก แล้วก็แมงกานีสต่อร่างกายของเราด้วย ยังไม่หมดเพียงแค่นี้นะคะ ในโหระพานั้นยังมีทั้งโพแทสเซียม โซเดียม สังกะสี วิตามิน A แล้วก็วิตามิน B1 วิตามิน B2 วิตามิน C และยังมีเบต้าแคโรทีนอีกด้วยนะคะ โหระพานี่มีประโยชน์ต่อร่างกายของเรามากเลยทีเดียวค่ะ รู้อย่างนี้แล้ว อย่าลืมหาโหระพามาปลูกติดบ้านไว้นะคะ เป็นทั้งสมุนไพร เป็นทั้งผักเคียง เอาไว้ประกอบอาหารได้หลากหลายเมนูเลยค่ะ กลิ่นของโหระพานั้นยังหอมสดชื่นอีกด้วยนะคะ ต้นสีเขียวของโหระพามองไปแล้วก็สบายตาเย็นใจเลยค่ะ โหระพาเป็นผักที่มีประโยชน์มาก ก็ควรจะทานในปริมาณที่พอเหมาะพอดีนะคะ ไม่ควรจะทานมากเกินไป อาจจะเกิดโทษให้แก่ร่างกายได้ค่ะ สำหรับท่านที่แพ้โหระพาหรือว่ามีโรคประจำตัว หากไม่มั่นใจก็ควรจะปรึกษาแพทย์ก่อนที่จะกินโหระพานะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม หรือว่า Subscribe เป็นกำลังใจให้กับ Namrin Channal ด้วยนะคะ ในคลิปหน้านั้นแม่นางจะเอาสิ่งดีๆมีประโยชน์มาฝากทุกคนกันค่ะ ติดตามชมไปด้วยกันนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรงกันทุกคนเลยค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ